ว้าว มันติดปากมันอันนึงอะ มาคิดว่ามันจะตายหรือเปล่า แล้วก็เพราะมันกินอาหาร อันนั้นอะ
อาหารอะไร
อาหารปลา
อืม
มันจะตายได้ไงโย
ก็เพราะว่าเต่ามันไม่ใช่ปลานะ
มันก็เป็นอาหารเหมือนกัน แล้วมันเป็นสัตว์น้ำเหมือนกันโอ้
แล้วว่ามันทำจากอะไรเราขอดู มันทำ ป๊าป๊า นี่ป๊าป๊าดู ว่าอันนี้มันจะทำอะไร brighter color.